ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ได้ทำระบบน้ำต่อค่ะ
ทำหน้าตา อ๋อ ขอให้ยิ้มเหรอไม่รู้เขาถ่ายใครเรายิ้ม เขาถ่ายทางนู้นแต่เรายิ้มทางนี้นะ
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ช่วยกันปลูก ต้นไม้ค่ะ แล้วก็ทำระบบน้ำด้วยนะคะ
ไม่จบไม่จมไม่จม